สวัสดีค่ะ พบกับ T and O Family นะคะ วันนี้เราพามาที่ Supanan Resort นะคะ รีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ กลางป่าบรรยากาศดีมากนะคะ จุดเด่นของรีสอร์ทนี้ก็คือความสวยงามคือการตกแต่งนะคะ แล้วก็มีริมสระน้ำนะคะมีแล้วก็มีคาเฟ่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินรอบๆ เดินชมรอบๆของรีสอร์ทก่อนนะคะ พามาชมกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกสวยๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาเช็คอินนะคะ สามารถดูป้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะไปที่ไหนนะคะ รีสอร์ทก็จะมีห้องพักให้เลือกนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ริมสระน้ำราคาก็จะอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็สำหรับ อ่า สี่ท่านนะคะ ก็เหมือนที่เรามากันนี่คือมี สี่ คนแล้วก็ก็รวมลูกชายด้วยเป็น ห้า คน ก็อยู่ที่ห้องพัก สองพันห้าร้อย บาท เป็นเตียงคู่นะคะ สำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ เราจะพาเดินไปที่ห้องพักนะคะ นี่ บรรยากาศหน้าห้องนะคะ ริมทางเดินนะคะ สบายมาก ห้องของเราก็จะอยู่ติดกับสระน้ำนะคะ สบายมาก สดชื่น อุ๊ย มีใครยืนอยู่เนี่ย คุณยาย ถึงห้องแล้วค่ะ อืม ภายในห้องนะคะ จะเป็นเตียงคู่นะคะ เตียงใหญ่นะคะ นี่ ตู้เย็น มีอะไรบ้างเปิดดูสิ สบาย ห้องใหญ่นะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็กว้างนะคะ มีแอบเต้นไปแล้วนิดนึง รีวิวห้องน้ำนะคะ ต่อกันด้วยสระน้ำเลยนะคะ สระน้ำใหญ่ สบายมาก เหมาะสำหรับแบบมาเป็นครอบครัว สบาย แล้วเราก็มาต่อกันที่นะคะ คาเฟ่นะ เช้าแล้วเราตื่นมาเช้าก็ต้องหาของกินนะคะ คาเฟ่เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สามโมงใช่ไหมคะ สามโมงเช้านะคะ อาหารเช้านะคะ บอกเลยว่าอาหารเช้า มีคนแอบกระซิบว่าอาหารเช้า มีเสียงกระซิบเราคงจะไม่ต้องพากย์แล้วค่ะ แล้วบอกอย่างหนึ่งคือ มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก อืม เรามาเช้าหน่อยนะ เขายังจัดไม่เสร็จนะ เราก็แอบถ่ายรูปไปนิดนึงนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศแล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ถ้าใครได้มาบอกเลยว่าต้องชอบมากเลย เพราะว่าแบบเป็นธรรมชาติ เหมือนใครที่อยู่ในเมืองที่แบบ ฉันอยากเจอบรรยากาศที่บริสุทธิ์ต้องแนะนำเลยนะคะ Supanan Resort นะ บรรยากาศยามเช้าสวยงามมากนะคะ ครอบครัวนะคะ พ่อแม่แล้วก็คุณลูกคุณสามี พร้อมมากนะคะ สำหรับมื้อเช้าพร้อมที่จะกินมากค่ะ หิวมาก ขนมน่าทานมาก ส่วนมากจะเป็นขนมไทยเนาะป๊าเนาะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แบบน่าทาน แล้วก็อร่อยทุกอย่างนะ นี่ ขนมด้วง <laughs> บอกเลยว่าอร่อยมาก ของชอบ ขนมชั้น นี่เขาเรียกอะไรแล้วเนี่ย
สาคู
กาสาคู ขนมตาล แล้วก็นี่
อันนี้
แจ็คโก้ยปาตังโก
ปาท่องโก๋
ปาตังโก มันจะเป็นข้าวผัด ข้าวผัดปูนะคะ ขนมจีนเส้นสดอร่อย น้ำยาป่า แต่จะเป็นเนื้อปูนะคะ เนื้อปู
น้ำยาป่าปู
น้ำยาป่าปู แล้วก็แกงกะทิ
กะทินี่กะทิปู
เนื้อปูเนื้อปูเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็มีข้าวต้ม อันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวต้ม แล้วก็ข้างๆเขาจะเป็น เอ่อ ทอดมัน มีทอดมัน
ใช่ทอดมันไก่ทอด
ทอดมัน แล้วก็ไก่ทอดจะมาตอนช่วงหลังเนี่ยที่เราไม่ได้ถ่ายเนาะ คุณแม่ คุณแม่ค่ะ น้ำส้ม ตรงนี้จะเป็นน้ำดื่มนะคะ มีน้ำส้ม แล้วก็มีน้ำอัญชัน แล้วก็กาแฟบริการตัวเองนะคะ สุภนันท์ คาเฟ่นะคะ ตรงนี้นะ ใครไปก็ ใครจะมาก็เข้าใน Google ก็ได้นะคะ เปิด search หานะคะ มีเบอร์โทรอะไรครบเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันกลับแล้วนะคะ กับ Supanan Resort นะป๊านะ
ใช่กลับจาก ออกจาก Supanan Resort
คือห้องพักก็จะอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย ใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นเตียงคู่
อันนี้เตียงเราก็จะลกหน่อยเพราะเรากลับแล้วนะ แล้วก็ค่ามัดจำ อ่า
คีย์การ์ดสามร้อย
คีย์การ์ดสามร้อยนะคะ นี่ ฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครหาที่พักนะคะ ที่มาเที่ยวพัทลุงนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ T N O Family บ๊ายบาย